มีโยมถามว่าจะ จัดการกับความกลัวได้ยังไงเนาะ ความกลัว เกิดจากความไม่รู้นั่นแหละนะ ความกลัวนี่เป็นโทสะชนิดหนึ่งนะสภาพจิตเศร้าหมอง ตื่นตระหนกตกใจเนี่ยอาการพวกนี้เป็นอาการของโทสะอย่างหนึ่ง นะ ส่วนมากก็ตกใจนำมาก่อนนะแล้วก็ก่อให้เกิดความกลัว ซึ่งเกิดจากความคิดนะมีความคิดนำมานะส่วนมากก็ปรุงแต่งไปในสิ่งที่เราไม่รู้จักอะอย่างเช่นกลัวผี นะ เห็นโยมเจอเยอะเวลามานอนวัดนะ แล้วก็บอกมีคนมาเดินรอบกุฏิ มีคนมาเคาะประตูอะไรก็ไม่รู้นะ ยิ่งยิ่งกลัวนี่ เสียงที่ดังอยู่นะยิ่งดังผิดปกตินะ ต่อให้เป็นเสียงกบเสียงเขียด กระโดดนะก็รู้สึกว่ามันดังผิดปกตินะ ยิ่งถ้าไปนอนป่านอนอยู่ในป่าอย่างเงี้ยนะยิ่งหนัก เวลาจิตมันปรุงแต่งกลัวช้างกลัวสัตว์ กลัวงูอะไรก็แล้วแต่บางทีเสียงแมลงเล็กๆดินกระทบใบไม้อย่างเงี้ยเหมือนกับเสียงมันดังมาก นะส่วนมากเกิดจากไอ้ความที่เราไม่รู้ว่ามันคืออะไรนั่นแหละ แล้วมันก็ก่อให้เกิดความกลัวปรุงแต่งตามมา เหมือนอย่างแรกเลยคือจัดการในความคิดของตัวเองให้ได้ก่อน นะไอ้ที่มันปรุงแต่งว่าเป็นผีสางนางไม้อะไรก็แล้วแต่ขณะนั้นนะ นะไปจัดการกับความคิดก่อน นะถ้า ความคิดมันดับลงไปได้เมื่อไหร่ นะอาการกลัวที่มันยังค้างอยู่นะขนลุกขนชันอะไรก็แล้วแต่ที่มันเกิดขึ้นนะ มันจะค่อยคลายไปเองแล้วค่อยย้อนกลับมาดูอาการกลัว อาการกลัวนะ อาการกลัวที่อยู่ที่ในใจของเรา รู้ไปตรงๆนะ ยิ่งโดยเฉพาะคนที่เวลาปฏิบัติภาวนาแล้วมีสภาวะกลัวขึ้นมาเนี่ย นะ ภาษาพระเรียกว่าพยญาณ นะมันจะเกิดอาการกลัวที่หาเหตุผลอะไรมาอธิบายไม่ได้เลย ว่ามันกลัวอะไรบางทีมันก็อธิบายได้นั่นแหละแต่ว่ามันไม่สมเหตุสมผล นะ เคยมีโยมเล่าให้ฟัง นะพอสภาวะถึงตรงนี้นะ มันมีความรู้สึกมีใครมาแอบดูอยู่ตลอดเวลาอันนี้แม่ชี นะอยู่ในกุฏิไม้นะฝากุฏิมันก็ ไม้บางๆเนาะมันก็แตก นะเที่ยวไปหาผ้ามาอุดหากระดาษมาอุด ไอ้รอยแตกเล็กๆนะนะ มีความรู้สึกเหมือนมีใครมาแอบดู มันหวาดระแวงอะไรแปลกๆเนี่ยนะ นะ หรือบางคนก็ กลัวแผ่นดินจะถล่ม มันไม่มีเหตุไม่มีผลที่ ที่ควรจะกลัวพูดยังไงนะเคยเจออยู่คนหนึ่ง พระรุ่นเดียวกันไปปฏิบัติพร้อมกัน เป็นมหาปริญญาแปดประโยคแล้วนะ เคร่งมาก นะเคร่งจนกระทั่งเพื่อนร่วมรุ่นนี่ศรัทธาท่านมากนะก็คือไม่พูดไม่คุยกับใครเลย เดินจงกรมนั่งสมาธินะถึงจุดหนึ่งครูบาอาจารย์ก็สั่งให้อยู่แต่ในกุฏิ นะ แล้วก็ให้โยมไปส่งอาหาร นะปิ่นโตไปวางไว้หน้ากุฏิ ไม่ต้องบิณฑบาตไม่ต้องสวดมนต์ทำวัดอะไรทั้งนั้นให้ปฏิบัติอย่างเดียว ท่านก็อยู่ในกุฏิสามสองสามเดือนไม่โผล่มาให้ใครเห็นเลยนะ ยกเว้นเวลาไปส่งอารมณ์กับครูบาอาจารย์แค่นั้นพูดได้เฉพาะกับ ครูบาอาจารย์แค่นั้นเอง นะอยู่ๆวันหนึ่งท่านก็ออกมาเดินจงกรมอยู่นอกกุฏิ เดินไปเดินมาปกติท่านไม่เข้ามาใกล้ใครนะ นะเพื่อนๆในศรัทธาขนาดว่าไปบิณฑบาตกลับมาเนี่ยเอานมไปวางไว้ให้หน้ากุฏิเอาน้ำไปวางไว้ให้หน้ากุฏิ ด้วยความศรัทธาท่าน นะ อยู่ๆท่านก็ออกมาเดินแล้วก็มาเที่ยวเดินอยู่ท่ามกลางกลุ่มพระที่เขาปฏิบัติกันอยู่นะ ปกติไม่เห็นออกมาอย่างนี้อดรนทนไม่ได้อาตมาก็ถามว่าท่านเป็นอะไร นะปกติไม่เคยเห็นออกมาเดินอย่างนี้นะบอกผมกลัว กลัวอะไรกลัวแผ่นดินถล่ม นะอันนี้เป็นเรื่องประหลาด กลัวแผ่นดินถล่ม นะท่านก็เดินอย่างนี้อยู่สองสามวันจนกระทั่ง ส่งอารมณ์ครูบาอาจารย์คงจะแก้สภาวะอารมณ์ให้ได้แล้วพออาการกลัวมันหายไปท่านก็ เงียบไปอยู่ในกุฏิอีกหลายเดือนนะ นะจนกระทั่งครูบาอาจารย์ บอกให้หยุดการภาวนา ออกมาอยู่ข้างนอกได้แล้วนะไม่ต้องอยู่แต่ในกุฏิอย่างเดียว นะคือถ้าในสาย ปฏิบัติด้วยกันก็จะเป็นที่รู้กันโดยนัยยะว่า นะท่านถึงเป้าหมายของท่านแล้วที่ท่านตั้งใจเอาไว้ ครูบาอาจารย์อนุญาตให้ออกมาแล้วก็ สามารถที่จะช่วยสอนลูกศิษย์คนอื่นได้แล้วอะไรเงี้ยนะ นะ ของอาตมานี่แปลกๆกว่านั้นก็คือ ตอนนั้นไปอยู่ที่วังม่วง นะวังม่วงเนี่ยอยู่ลพบุรีหรือสระบุรีอะไรแถวนี้จำไม่ได้แล้วนะ นะเป็นสำนักปฏิบัติ ที่มหาเศรษฐีคนหนึ่งไปสร้างเอาไว้ แล้วก็นิมนต์พระในสายปฏิบัติเนี่ยไปอยู่ นะ ก็ได้รับความสะดวกสบายนะเพราะว่าจะมีเจ้าหน้าที่คนงานอะไรที่อยู่ประจำคอยหุงหาอาหารถวาย เช้าถวายเพล นะเพราะว่ามันอยู่กลาง นะกลาง กลางไร่กลางสวนนะแถวนั้นแถวนั้นมีแต่ฟาร์มทั้งนั้นนะฟาร์มหมูฟาร์มวัวฟาร์มไก่อะไรก็ไม่รู้แถวนั้นดงฟาร์ม นะ แล้วก็หมู่บ้านก็อยู่ไกลๆบิณฑบาตก็ลำบาก นะก็ใส่รถ ปิกอัพเก่าๆประจำสำนักเนี่ยไปส่งวิ่งไปหมู่บ้านโน้นมีคนใส่อยู่สองสามเจ้าวิ่งไปหมู่บ้านนี้คนใส่อยู่สองสามเจ้า คือได้มาก็ไม่พอฉันนะแต่ว่าพระก็ไปกันไปบิณฑบาตให้เป็น รักษากิจวัตรของพระเอาไว้อย่างเงี้ยนะ นะก็อยู่ปฏิบัติกันอย่างนั้นอาตมาก็ อยู่ในเขาทำเป็นอาคาร นะเป็นกุฏิเป็นอาคารเอาไว้นะเป็นกุฏิเดียวก็มีเป็นตึกสองชั้นสามชั้นเพื่อให้โยมไปอยู่ปฏิบัติกันได้อะไรเงี้ยนะอาตมาก็อยู่กุฏิเดียว นะวันหนึ่งก็มี ตอนคืนนั่งสมาธิเสร็จนะ ก็นอน สามทุ่มสี่ทุ่มแล้วมั้งตอนนั้นนะอยู่ๆก็มีคนมาเขย่าประตู นะประตูก็เป็นลูกบิดเนาะเขย่าก็แก๊กก็แก๊กก็แก๊กแล้วก็ เสียงผู้หญิง พูดว่าเนี่ยอยู่กุฏินี่แหละอยู่กุฏินี่แหละอย่างเงี้ยนะ เราก็ตกใจ ผู้หญิงเข้ามาได้ยังไงปกติแล้ว นะคนงานที่เป็นผู้หญิงซึ่งเป็นเมียของหัวหน้าคนงานที่นั่นเขาก็ไม่มาวุ่นวายกับเขตพระ นะแล้วประตูสำนักเขามีรั้วรอบขอบชิดมีประตูปิดเรียบร้อยตอนคืนเนี่ยจะคนนอกเข้ามาไม่ได้ นี่แล้วใครมายุ่งอะไรอย่างเงี้ยนะ ตกใจแล้วก็ปรุงแต่งไปใหญ่โตทีเนี้ยผีแน่ๆเลยพระจันทร์ก็เต็มดวงซะด้วยอะไรเงี้ยสารพัดมันจะปรุงปรุงก็เกิดความกลัว ขนลุกขนชันอยู่อย่างนั้นน่ะ นะ นอนคุมโปงอยู่อากาศก็หนาวช่วงนั้นนะ นะจนผ่านไปสักครึ่งชั่วโมงได้ ความรู้สึกว่าจะมานอนกลัวอย่างนี้ไม่เข้าท่านะเนี่ย ก็ลุกพรวดพราดออกมาคว้าไฟฉายก็เปิดประตู ออกไปส่องไฟฉายดูรอบๆนะก็ไม่มีอะไร แต่อาการกลัวเงี้ยค้างใจอยู่อย่างนั้นนะอยู่สองวันสามวันว่านึกถึง ไอ้เสียงก๊อกแก๊กนั่นทีไรแล้วขนลุกขนชันอยู่เงี้ย ทุกที อันนี้เป็นเรื่องประหลาดมาก นะ แต่ก็ด้วยความที่ เรียนรู้พวกนี้มาเยอะก็รู้ว่าตัวเองอยู่สภาวะนี้อยู่สภาวะตัวนี้อยู่แต่ว่าไม่รู้จะแก้ให้ตัวเองยังไง นะทำไมถึงจะไม่กลัว ก็พยายามดูอาการของจิตอยู่งั้น นะปรากฏว่าพอสภาวะแห่งความกลัวมัน คลายไปมันดับไปนั่งสมาธิอยู่กลางวันปกติแล้วแถวนั้นน่ะ นะพอลมพัดมาจากทิศ ตะวันออกก็จะได้กลิ่นขี้หมู มาจากทิศตะวันตกก็จะได้กลิ่นขี้ไก่อะไรมาจากฟาร์มเพราะมันเป็นฟาร์มใหญ่เป็นฟาร์มปิดแถวนั้น นะ ได้กลิ่นทีไรก็อารมณ์เสียทุกทีหงุดหงิด นะโอ้กูมาอยู่ผิดที่ซะแล้ว บรรยากาศไม่เอื้อต่อการภาวนาเลยไม่ได้กลิ่นขี้ขี้หมูขี้ไก่ขี้ วัวอะไรก็ไม่รู้เยอะแยะไปหมดเลยนะวันนั้นอยู่อยู่อยู่ดีๆก็มีความรู้สึกว่าได้กลิ่นดอกไม้ หอมมาก ดอกไม้ ชนิดนี้ไม่เคยได้กลิ่นอย่างเงี้ยมาก่อน นะจิตก็ปรุงแต่งว่าน่าจะเป็นดอกไม้จากสวรรค์นี่น่าจะเป็นนิมิต นะน่าจะเป็นนิมิตทางกลิ่นทางจมูกอะไรสักอย่างหนึ่งอะไรเงี้ยก็รู้สึกอย่างนั้น นั่งดมอย่างเงี้ยอยู่เป็นชั่วโมง นะนั่งอยู่ข้างนอกกุฏินะมันมี ฟุตบาทที่เขาเทเอาไว้เนาะนะก็นั่ง สมาธิไปพอออกจากสมาธิ เอ๊ะก็ยังได้กลิ่นอยู่ดมไปดมมาอ้าวนี่มันกลิ่นขี้หมูนี่หว่า <laughs> มันไม่ใช่กลิ่นดอกไม้ที่ไหน มันก็เลยได้รับคำตอบว่าอ๋อมันอยู่ที่จิตของเรานี่เอง นะถ้าจิตเป็นสมาธิสงบดีๆเนี่ย อะไรมันก็ดีไปหมด นะกลิ่นขี้หมูยังหอมได้เลยนะ นะอันนี้เป็นเรื่องประหลาดอย่างนี้ นะ ถ้าวันไหนอารมณ์ไม่ดีสังเกตดูแล้วกันอะไรก็ขวางหูขวางตาไปหมด นะไอ้นั่นก็ไม่ดีไอ้นี่ก็ไม่ถูกต้องหงุดหงิดบ่นพึมพำพึมพำเหมือนคนบ้า แต่ถ้าวันไหนอารมณ์ดีดูหันไปทางไหนก็ดูดีไปหมดนะ ทั้งที่คนที่อยู่แวดล้อมเราหรือสิ่งแวดล้อมที่อยู่รอบตัวเรามันก็อันเดิมนั่นแหละเหมือนเดิมนั่นแหละนะมันแปลกอย่างนี้ มันทุกเรื่องมันจึงเกิดที่ใจของเราเราจะจัดการยังไงแค่นั้นเอง นั้นเวลาเราเจอ สภาวะอารมณ์ทั้งหลายที่กระทบเข้ามาเนี่ยหน้าที่ของผู้ปฏิบัติก็มีเพียงแค่เฝ้าสังเกตดูมันแค่นั้นเอง นะถ้าเราเฝ้าสังเกตดูอยู่บ่อยๆเนี่ยต่อไปมันจะนะ เข้าใจสภาวะพวกนี้ เพราะเหล่านี้มันจะวนไปวนมาให้เราได้สังเกตได้เรียนรู้ อย่างอาการกลัวเนี่ยบางทีไปอยู่นอนอยู่ในป่าเนี่ยขึ้นถ้าช่วงไหนสภาวะนอนไม่หลับอาตมาจะมีนิสัยอย่างคือถ้านอนไม่หลับก็จะนอนไม่หลับอยู่ สองสาม วันต่อเนื่องเลยเหมือนสมองค้างอยู่งั้นนะ กลางวันก็ไม่หลับกลางคืนก็ไม่หลับทำอะไรก็ลำบากทำอะไรก็ไม่ได้เพราะสมองมันเบลอเอออยู่ นะ แล้วมันจะมีความรู้สึกหวาดระแวงผิดปกติเหมือนมีคนมาคอยแอบดู ยิ่งถ้าไปนอนในป่ายิ่งปรุงแต่ง นะนะ แต่พอเคยเจอมันมาแล้วเนี่ยมันจะ สังเกตได้ว่าไอ้นี่มาอีกแล้ว ไอ้สภาวะตัวนี้มาอีกแล้วสภาพจิตแบบนี้มาอีกแล้ว ก็จะไม่ไปปรุงแต่งต่ออะไรให้มัน ไม่หลับก็ช่างหัวมันก็นอนดูลมหายใจไป นะ ถ้ามันเหมาะกับการเดินจงกรมก็ลุกมาเดินจงกรมอย่างนี้นะ มันลุกมาเดินไม่ได้ก็นั่งสมาธิถ้ามันเมื่อยก็นอนดูลมหายใจไป ไม่หลับก็ช่างมันตื่นเช้ามาก็ทำกิจวัตรอะไรตามปกติไปไม่ตามมัน นะถ้าตามมันก็จะมีความรู้สึกว่าโอ้ยสโลสเลไม่ไหวละนอนดีกว่านะ จะประมาณนั้นนอนก็นอนไม่หลับอยู่ดีอะไรเงี้ย นะเพราะฉะนั้น นะไอ้การไอ้การเจริญภาวนาเนี่ยเป็นเรื่องของการ ฝึกตัวเอง นะ ไอ้คำว่าฝึกเนี่ยมันมาจากคำว่าธรรมะธาตุ ในความฝึกนะเวลาเรามาใช้ในภาษาไทยใช้คำว่าทรมานนะ นะนะไอ้คำว่าทรมานนี่คือฝึกตัวเองแค่นั้นเอง บางทีเรามีความรู้สึกเออทำไมต้องมาทรมานด้วยต้องมาเดินมานั่งทำไมเมื่อยหลังจะตาย จะต้องมา อย่างพระก็บอกเอ๊ะทำไมจะต้องมาฉันมื้อเดียวทำไมต้องมาอดข้าวเย็นนี่จะเป็นการทรมานตัวเองไหมเคยมีคนถามอย่างนี้ นะนี่เป็นอัตตกิลมถานุโยคไหมอย่างที่เป็นทางสุดโต่งสายหนึ่งนี่นะ นะคือการทรมานตน นะ ที่จริงแล้วเนี่ยพอเอาเข้าจริงนะพอเราฝึกจนชินเราจะรู้สึกได้เลยเอ้ยทานมื้อเดียวก็อยู่ได้ นี่นะ ทานมื้อเดียวทานสองมื้อเนี่ยอยู่ได้บางคนรักษาศีลแปดทั้งพรรษาเนี่ย นะฆราวาสหลายคนเขาก็ทำอย่างนั้นนะรักษาศีลแปด นะทั้งพรรษาสามเดือนบางคนรักษาศีลแปดทั้งปี ก็มี นะ ยกเว้นว่ามีกิจจำเป็นนะลูกหลานขอร้องเนี่ยอย่างอาจารย์ปฏิลักษณ์อย่างเงี้ยนะ นะลูกหลานจะ ฉลองวันเกิดให้นะชวนยายไป ทานอาหารที่ร้านอาหารยายงดศีลแปดสักวันนึงเนาะจะได้กินข้าวพร้อมหน้าพร้อมตากับลูกหลานโอเค การอนุโลมตาม แต่ไม่ใช่เคร่งเครียดซะจนเกินเหตุเคร่งครัดซะจนเกินไปอะไรงั้นก็อนุโลมตามนะแต่โดยปกติก็ถือศีลแปดนะทานสองมื้อแล้วก็จบแค่นั้น นะ มีโยมอยู่คนนึงเล่าให้ฟัง นะ ต้องทำงานด้วยนะทำงานก็ทำงานเกษตรกรรมเนี่ยนะไม่ใช่อะไร ถือศีลแปดทดลองพรรษานี้ตลอดทั้งพรรษาจะถือศีลแปด ครึ่งเดือนหิวแทบตาย กินอะไรก็ไม่อยู่ท้องน้ำปานะน้ำปาเนะอะไรก็ไม่อยู่ตอนเย็นเนี่ยนะเพราะว่ากลางวันก็ต้องไปทำงาน หนักเนี่ยนะ แต่พอผ่านไปสักครึ่งเดือนทีนี้เริ่มเข้าที่เข้าทางแล้วรู้สึกไม่หิวอะไร นะหุ่นดีขึ้นกว่าเดิมทีนี้น้ำหนักลด นะ ไม่ต้องไปหาวิธีการลดน้ำหนักอะไรที่ไหนเลยนะ นะกลายเป็นเรื่องปกติไปเออพอไม่ทานตอนเย็น ร่างกายก็รู้สึกมันปลอดโปร่งโล่งเบาตื่นเช้ามาจิตก็ตื่นตัวดีไม่สลึมสลือ นะก็กลายเป็นอย่างนั้น นะเพราะฉะนั้นก็อยู่ที่การฝึกนะไม่ว่าจะเจอสภาวะอะไร ที่ไหนยังไงก็ตามไม่ตามมันนะมันเกิดขึ้นก็รู้มันไปมันดูมันไปเพราะเราบังคับมันไม่ได้ นะมันจะเกิดมันก็เกิดมันจะดับมันก็ดับนะตามแต่เหตุปัจจัยของเขา นะหน้าที่ของเราก็คือเพียร สร้างเหตุปัจจัยในฝ่ายกุศลน่ะก็คือเฝ้าสังเกตดูอยู่ นะการมีสติสัมปชัญญะนี่แหละคือการสร้างเหตุปัจจัยในฝ่ายกุศล นะ ต่อไปเราจะเลิกหลงกับอารมณ์ทั้งหลายนะหลงกับความคิดถ้าพูดภาษาชาวบ้านคือความคิดที่มันโผล่ขึ้นมาเนี่ยนะ เดี๋ยวคิดโน่นเดี๋ยวคิดนี่หลอกให้เราทุกข์ๆสุขๆไปกับมันเนี่ยนะ นะมันจะทำให้เราเลิกเลิกวิ่งตามความคิด นะ ถึงเวลาทำอะไรทำหน้าที่อะไรก็ลุกขึ้นมาทำนะ ไม่เลื่อยเปื่อยเฉยแฉะไม่ตามอารมณ์ไม่ตามความขี้เกียจของตัวเองนะ นะเวลานี้นั่งสมาธิเวลานี้สวดมนต์เวลานี้ ออกไปทำงานอะไรเงี้ยก็ทำหน้าที่ นะให้เป็นปกตินะทำให้เหมือนกับว่าเราต้องลุกขึ้นมา ล้างหน้าแปรงฟันกินดื่มกาแฟอะไรเงี้ยนะทำถึงเวลาก็กินข้าวเนี่ย เพราะในกิจกรรมพวกนี้ทำไมเรายังทำเป็นปกติได้ นะ พอปกติเข้ามันก็กลายเป็นความเคยชินนะ กลายเป็นเรื่องที่ไม่ได้แปลกประหลาดอะไร นะ ถึงเวลากับแปรงฟันล้างหน้าอาบน้ำมันไม่ได้แปลกประหลาดอะไรเรารู้สึกว่าเป็นเรื่องปกติธรรมดาไม่รู้สึกว่าเป็นภาระอะไร นะมันเหมือนกันเวลาเราภาวนาบ่อยๆเราจะรู้สึกงั้นขึ้นมาเองว่ามันไม่ไม่ได้เป็นภาระอะไรให้กับชีวิต นะพอทำเป็นปกติขึ้นมาแล้วก็กลายเป็นเรื่องธรรมดาทำอะไรก็รู้สึกตัวไปจะกวาดจะถู นะ แม้กระทั่งจะเข้าห้องน้ำ อุจจาระปัสสาวะอาบน้ำ ก็รู้สึกตัวไปเขาจะเห็นว่าทุกอิริยาบถกลายเป็นเรื่องของการเจริญภาวนาได้ทั้งหมด นะจะเคี้ยวจะกลืนอย่างเงี้ยนะรู้สึกตัวไปเคี้ยวอยู่กลืนอยู่ นะกำลังเคี้ยวกำลังกลืนเนี่ยทำความรู้สึกตัว นะ นี่เราก็จะค่อยสังเกตเห็นเองเมื่อก่อนเนี่ยพอกินอร่อยก็ สวาปามเข้าไปจนจุกนะ พอไม่อร่อยก็ไม่อยากกินแต่ถ้าเกิดเคี้ยวกลืนด้วยความรู้สึกตัวจะรู้สึกได้เองว่าเออมันไม่ติดอยู่ในรสนะพอฝึกจนเป็นนิสัยมันกลายเป็นเรื่อง คุ้นชินเลยอร่อยหรือไม่อร่อยก็กิน นะพอรู้สึกว่าร่างกายเพียงพอแล้วก็หยุด นะไม่สวาปามเข้าไปตามความอร่อย นะ แล้วก็จบแค่นั้น แล้วก็จะค่อยเห็นเองว่าการกินนั้นเป็นภาระของชีวิตอย่างหนึ่ง ไม่กินก็หิวทรมาน กินมากไปก็ทรมานอีกจุกเสียด ยิ่งอายุมากขึ้นระบบขับถ่ายระบบย่อยอะไร ไม่ดีอย่างเงี้ยนะฮะ นะก็จะเริ่มรู้สึกว่ากินอะไรนิดๆหน่อยๆก็จุกเสียดไปหมดบางทีนะ จุกอย่างนี้ครึ่งวันค่อนวัน นะยิ่งกินมากยิ่งทรมานมาก นะโยมเคยนิมนต์ไป ที่ฟาร์มโชคชัยอยู่ทีหนึ่ง นะ อยากจะให้พระฉันสเต็กนะ นะพระก็มาจากบ้านนอกกันทั้งนั้นนะ ส้มตำปลาร้าเนี่ยถนัดใช่ไหมไอ้สเต็กนี่ไม่รู้จัก โยมก็พาไปเลี้ยงสเต็ก โอ้โหสั่งมาจานมโหฬารพันลึกทั้งเนื้อวัวเนื้อหมู เนื้อนกกระจอกเทศอะไรเขาก็ไม่รู้นะเอามา ฉันไปก็ฝืนไป อร่อยก็ไม่อร่อย <laughs> ไอ้ความรู้สึกของคนอื่นเขาคงจะอร่อยไอ้เรามันไม่ได้คุ้นชินกับอาหารประเภทนั้น ไม่ได้รู้สึกอร่อยอร่อยแต่ว่าจะไม่ฉันก็เกรงใจโยมโยมอุตส่าห์เสียเงินเสียทองไปไม่ใช่น้อย อุตส่าห์พาไปต้องไกลนะ นะปรากฏว่า ท้องอืดอยู่อย่างนั้นนะสองวันสามวัน ทรมานทรกรรมเข็ดหลาบตั้งแต่นั้น เลยพอพออายุมากขึ้นฉันเนื้อก็ไม่ไหวละนะย่อยยาก นะเพราะฉะนั้นก็ พอเราฝึกสติของเราอยู่เป็นปกติแล้วเนี่ยมันจะเลิกวุ่นวายกับเรื่องอาหารการกิน มากเรื่องอันนี้ต้องอันนี้ไม่กินต้องต้องเลือกชอบไอ้นู่นอันนี้ไม่ชอบอะไรมันเลิกเลือกของมันเองเห็นว่าสมควรกินก็กิน นะกินเสร็จแล้วก็จบแค่นั้นแหละไม่ไม่ล่ำไรกับเรื่องพวกนี้นะถึงเวลานอนก็นอนนอนไม่หลับก็ไม่เป็นไรก็รู้สึกตัวไปอะไรเงี้ย นะก็แค่นั้นนะ เมื่อเช้านี้ ไม่ได้ยินเสียงแม้กระทั่ง อันนี้เป็นแปลกมากปีนี้เป็นสองครั้งแล้วเนี่ยนะฮะปกติแล้วไม่เคยมาสายเวลาทำวัดเช้า ไม่ได้ยินเสียงโทรศัพท์ต้องตั้งเสียงปลุกเอาไว้ก็ไม่ได้ยินเสียงพระเคาะระฆัง แถวกุฏินั่นก็ไม่ได้ยินไม่ได้ยินอีกทีคือเสียงระฆังที่ดังอยู่ตรงนี้ พรวดพลาดลุกขึ้นมาถ้าเมื่อก่อนจะรู้สึกว่า รู้สึกผิดอะ มีความรู้สึกผิดว่าโอ้เรานี่แย่มากทำไมเราไม่ได้ยิน เนี่ยทำไมเรานอนขี้เซาอะไรขนาดนี้เนี่ยจะรู้สึกผิดเดี๋ยวนี้ก็รู้สึก ว่าอ้าวเมื่อมันไม่ได้ยินก็ไม่ได้ยินก็คงเป็นเพราะเมื่อวานไปขนทรายขนหินอะไรไม่ได้ทำงานหนักๆมานาน นะร่างกายมันคงจะเพลียแล้วเมื่อวานก็นั่งสอบอารมณ์เกือบสามทุ่ม หลังขดหลังแข็ง คงจะเหนื่อยร่างกายคงจะไม่ไหว นะก็ลุกขึ้น ทำกิจวัตรปกตินะมาช้าหน่อยดีกว่าไม่มาแค่นั้นเอง นะ ดูตัวเองเนาะ อ่ะเดี๋ยวเราสวดมนต์กัน